เคครับผมก็ผมชื่อตะวันนะครับเรียกสั้นๆว่าเตครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนิวนะครับสวัสดีครับ ก็เมื่อกี้
เราทำการเต้นไปเขาเรียกว่าการเต้นครับ
เมื่อกี้เรียกว่าเต้นแล้ว
เต้นแล้วเต้นแล้ว
คือเต้นไหมเมื่อกี้ได้เต้นไหม ได้ยินเสียงไหมมากกว่า
เราเราอยู่กับคอนเสิร์ตแล้วคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็ต่อไปนี้จบ
คอนเสิร์ตชื่ออะไรนะครับ
แฟนโนเปียขอบคุณขอบคุณสำหรับหน้าม้าของเราข้างๆนี่เองก็เมื่อกี้จบไปเป็นสองเพลงนะครับเป็นของพี่เบิร์ดนะครับเพลงอย่ามาบอกว่าอย่าน่ารักแล้วก็เพลง
แอนโทเปีย เพลงขี้หนู
พริกขี้หนูอ่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้ เพราะผมไม่ได้เลือก
ผมเลือกใช่ไหม
ใช่ใช่
คืออยากมันต้องมีเพลงเต้นไงแล้วเพลงรู้สึกว่าแบบเอ๊ะจะเป็นแบบเพลงเพลงพลอยชมพูแล้วก็เกิดไม่ทันอะไรใช่ไหมเฮ้ย
อ๋อแต่แต่เกิดทันพี่เบิร์ด
แล้วก็จะเป็น เกิดทันที่ เกิดรุ่นเดียวพี่เบิร์ดไม่ใช่ก็
ทันไหมทันไหมพี่เบิร์ดทันดิทุกคนต้องทันปะ
ใช่ก็ก็เลยเลิกเพลงนี้ไงไม่ชอบเหรอ
ชอบชอบชอบ
ชอบขอบคุณพี่เบิร์ดด้วยนะครับขอบคุณครับ
เพลงนะเพลง ครับผมก็อ่ะเมื่อกี้ก็เป็นเพลงเต้นไปแล้ว
ต่อไปก็ต้องเป็นเพลงเต้นอีก
เอ้ยอย่าเลยสงสารคนดู
นิวเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาตั้งใจว่าเขาจะมาร้องเพลงเดี่ยวให้ทุกคนฟัง อะไรนะถ้าเขาจะร้องยืนเฉยๆเขาก็ร้องป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เพลงอื่นใช่ป่ะ
ถ้าถ้าถ้าเขาจะร้องยืนเฉยๆเขาก็ร้องแหละ
อ่าแต่ถ้าถ้าคุณจะฟังนั่ง
เพลงเดี่ยวก็แล้วเพลงคู่ก็แล้ว
อ่าเอาจริงๆตามแบบอันไม่เกี่ยวกับเรานะครับตามวิถีซุปตาไม่ได้บอกคุณตัวเองนะครับตามวิถีซุปตาทั่วไปไม่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้พูด
คือคือมาร้องคนเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยได้
มันต้องมี guest ถ้าซุปตาต้องมี guest เราเป็นซุปตาซุปยายอะไรเงี้ย
ไม่เกียรติ
guest ต้องเป็นอะไร
ซุปหลาน
ซุปหลานซุปหลานแล้วมีหลานๆในค่าย
เพราะว่าเราอายุก็เริ่มเยอะแล้ว
ใช่เพราะดูพวกเราจะแบบเบื่อแล้วเราก็อยากให้ดูอะไรที่เป็นสีสันแบบสดใสบ้างเออใช่อยากอยากให้เห็นอะไรที่มันแบบ
ก็ก็ดูตั้งแต่เม็ดเล่แรกอะเต้นยังไงอะ สดใสสดใสบ้างใช่ไหมครับ
สวยงามอะไรอย่างเงี้ยก็เรามีอ่าไม่อยากใบ้เยอะเลยเป็นแบบเป็นสี่สาวอุ้ย
รอรอ เยอะเยอะไปแล้ว ไหนบอกตอนแรกนั่นนว่าจะพูดถึงว่าอุ๊ยเดี๋ยวมีสาวๆให้ดูสาวๆบ้าง
สาวๆมีสาวๆมันไม่ได้มีแค่สาวนะ
จะ ไม่ได้มีสาวๆมีอีกหนึ่งหนุ่มด้วย
มีหนึ่งหนุ่มด้วย
อ่า
พวกเราไม่นับพวกเราแก่แล้วเหรอ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปดู
อย่าอย่าใบ้เยอะคือไม่อยากใบ้เยอะเดี๋ยวรู้เพราะฉะนั้นไปรู้เองดีกว่าโอเคครับถ้าพร้อมแล้วไปพบแขกรับเชิญของเรากันเลยครับ
ไม่เยอะ
จือปากเกรงใจหน้าพี่
อืมนี่จือปากนะ
หันไปปุ๊บเขือเทศหน่อยเจนเจนจือปากอยู่โอ้โห
สุดยอดจริงครับนี่ก็คือ
สุดยอดมากๆก่อนอื่นนะครับขอเสียงให้กับซิสซี่กับน้องนนท์หน่อยครับ โอเคเผื่อใครไม่รู้จักนะครับว่าน้องนนท์คือนนท์ให้นนท์แนะนำตัวว่าชื่อนนท์
อ่ะ
อะไรนะแนะนำตัวหน่อยเผื่อคน
ให้ณนนท์แนะนำตัวหน่อยว่าณนนท์ชื่อณนนท์
ครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ชื่อชื่อนนนท์นะครับ เรียกสั้นๆว่านนนท์นะครับผม แต่ เรียกยาวๆนะครับ
ว่า
ณ
ก่อน
น
คอนเสิร์ตที่มีเวลาจำกัดนะ
นท์
โอเคงั้นให้สาวๆแนะนำตัวบ้างดีกว่าครับผมมาเริ่มที่แจน
ค่ะ สวัสดีค่ะ แจนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจนค่ะ อ๋อถึงแล้ว สวัสดีค่ะไซซีค่ะ สวัสดีค่ะ อายค่ะ
โอเคก็ก่อนอื่นเมื่อกี้
อ่ะนึกว่านึกว่าจะเล่นมุกนี้ที่เขาชอบเล่นกันสวัสดีค่ะ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
เฉยแล้วนะเฉยพอแล้ว
<laughs> ก็เอางี้เมื่อกี้ขอบอกก่อนเลยว่าคือเก่งมากเท่มากๆแบบมีท่อนที่แบบตอนแรกเปิดตัวมาแล้วแบบมีผสมผสานแล้วมีคุณนั้นออกมาเต้นมาแล้วเนี่ยแบบเท่มากๆแต่ว่าขอขอนิดนึงคือสองท่อนเนี่ยผมมาชอบที่สุดในเพลงคือท่อนที่สองคนนี้ร้อง เพราะมันจะมีแบบจริตการเยอะเดี๋ยวลองให้ฟังหน่อยได้ไหม อย่าไม่เธอเป็นแฟนแบบชอบอ่ะ
อันนี้เจนเย่เจนเย่
อาเจอาเจ ร้องไงนะ
อยากมีเธอเป็นแฟน โอ้โห
ของของของแจนเท่าไหร่นะของแจนเท่าไหร่นะ
ใจเย็นใจ
ต้องมีประมาณไหน ใช่เปล่า
เนื้อกว่าฟ้าช้าปากอ่ะโอเคชอบมากๆชอบแค่สองท่อนนี้เลยเวลาฟังก็กรอสองท่อนนี้เอ้ยกรอน่าเกลียด
แต่ว่าผมเนี่ยอยากให้ณนนท์เนี่ย แรปแบบมันๆอีกสักครั้ง
โอ้โห
คุณไม่ได้บอกเขามาเลย
นะ
ไหวไหมเมื่อกี้ดูเหนื่อยมากเลย
ได้ป่ะได้ป่ะ
อะไรนะ
ท่อนแรปอะ
เมื่อกี้แบบมันเต้นไปไงมันเต้นไปอาจจะแบบเสียงอาจจะตกไปได้
โอ้ได้ อ่า อ๋อให้ไลฟ์สดๆนี้เลยเหรอ
ให้แรปแบบ
เออมันมันต้องทำต้องทำพี่ต้องสามชาวไหม
เอาไม่ไม่เป็นไร
ปิดบล็อกปิดบล็อก
เอาแต่แรกเลยใช่ไหม แค่ชอบเธออย่าทำคะแนนทุกบ้าจะขอดังได้ไหมถามว่าเธออย่าว่าหากว่าเธอไม่ใจร้ายเพื่อคนคนนี้จะกล้าและถ้าเกิดเธอชอบกลับแต่ใจอ่อนกันบ้างจะขอทำแต้มเข้าไปพิชิตหัวใจก็เลยแค่ทำความดีแล้วเก็บคะแนนกันไปก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะคิดเช่นไรแต่อยากให้รู้ค่าสิ่งที่ทำลงไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่ที่เธอถ้าทำลงไปที่ทำไปเธอทุกอย่างอย่างเธอแค่มาแล้วก็ไปกันก็จะแล้วจะรู้ว่าเธอจะจะไปกันไหม
โอ้โห ข้างล่างโยนเกลือแร่ขึ้นมาหน่อยครับคุณสุดยอดมากๆสุดยอดคุณไปฝึกฝึกซ้อมมาที่ได้ไงเนี่ย
เอ้าผมเป็นแรปเปอร์คุณไม่รู้เหรอ
เข้าใจผิดมาตลอดโอเค งั้นมาทางสองสาวด้านนี้บ้างดีกว่า
เอายังมีเวลาอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่สองสาวด้านนี้ให้บอกลาเลยเพราะจะปิดแล้ว ไม่ไม่อ่าเป็นไงบ้างสองสาวนี้
เป็นไงบ้างครับไซซีอันนี้คือจงใจว่าเป็นรอยแบบเสือสาวโดนข่วนหรือว่าไงฮะ
ไม่ใช่อะไรเรื่องใจเป็นบาดคิ้ว
เหรอทะเลาะกันเหรอ
ทะเลาะกันเมื่อกี้
แยก เอออ่ะให้ยังไงดีฝากไหมหรือว่า
อ่ะให้น้องๆฝากผลงานหน่อยดีกว่า ให้อาให้ให้ฝากผลงาน
ค่ะก็ฝากผลงานเพลงนะคะเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหมของพวกเราซิซี่แล้วก็ณนนท์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฟังซิงเกิลแรกก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคอนเสิร์ตนี้กันอย่างเมามันนะคะ
ยา
ครับผม
ผมโปรโมทด้วยได้ไหม
ได้ได้ได้กลับมาเดียวมาให้
ครับเชียงใหม่นะครับฝากด้วยนะครับผมมองกี่ทีก็น่ารักนะครับคิ้วๆนะครับ
ฝากแบบแรปเลย นางเอกอยู่ไหนนางเอก เอ็ม วี อยู่ไหน
นางนางเอกอยู่นี่ครับ
มาเป็นเตตะวันฝ่ายหญิง
นางเอกอยู่นี่ครับฝากด้วยนะครับผม
โอเคครับผมก็ขอเสียงอีกทีนะครับให้กับซิซี่ณนนท์ครับผม คงมีสักวันที่ความรักนั้น จะเป็นของ เธอ
เมื่อกี้กอดผมปะเนี่ยเมื่อกี้กอดผมปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
อะไรครับ
เมื่อกี้พี่กอดผมปะเนี่ย
ไม่คือเรารู้กันไง
ไม่ไม่ไม่ปกติไม่กอดผมนะปกติไม่กอดผมนะ
ผมรู้ว่าผมร้องผิด
ปกติไม่กอดผมนะ
โถ่เว้ย
โอ้ล้อเล่นนะโถ
จริงๆเพลงอ่าที่เราเลือกเพลงนี้มามา
ทำไมทำไมทำไมถึงเลือก
นะครับผม คือเราสองคนเนี่ยชอบพี่ออฟปองศักดิ์มาก
ใช่เขาเป็นผู้กำกับเก่งมากเลยนะ
นั่นพี่ออฟพงษ์พัฒน์
อ๋อ เราเล่นเราเล่นดิเราเล่นไงเราเล่นไงเราเล่นไง พี่อ๊อฟปองศักดิ์ชอบมากชอบมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับเราทั้งคู่เนี่ยชอบพี่ออฟปองศักดิ์มากๆนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะเอาเพลงของพี่ออฟเนี่ยมาร้องด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าเราเนี่ยชอบเพลงพี่อ๊อฟหลายเพลงมากๆเลยไม่สามารถหยิบมาได้เพียงเพลงเพลงเดียว
ก็เลยเอาเพลงที่ที่เป็นที่สุดของเราสองเพลง
ที่เป็นที่สุด
ใช่ครับผม
ครับเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายไหมครับคุณสิงโต
เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายเสมอครับผม
ครับผม
ไม่เชื่อถามคุณทุกคนที่อยู่ในที่นี้ก็ได้ครับผม
นะเรื่องจริงยิ่งกว่าซีรีส์ไหมฮะ เออโอ้ยไปผมเลยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวนี้คุณเริ่มเล่นแรงแล้วนะ
เวลาเรามีจำกัด
อ๋อเวลาเรามีจำกัดโทษทีเออลืมไปเราเอาเวลาทอล์กไปทำโชว์หมดแล้ว
เรา มีมีศิลปินใช่มีศิลปินที่เขาต่อเราอยู่
อ่ะโอเคคุณสิงโตครับโชว์ต่อไปนี้เนี่ยผมต้องเชิญคุณไปเก็บตัวก่อนครับ
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าผมต้องขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดนิดนึงนะครับผม
ครับผมสักสองสามชั่วโมงไหมได้ครับ
อ่าประมาณสักชั่วโมงครึ่งพอครับผม
อ่ะไปนั่งครับทุกคนรอ รอเล่นครับ